สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะใน EP นี้นะจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะในการติดตามให้กำลังใจกันดีมากนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตนะคะโปรโมทคอร์สเรียนนะคะใน เดือนมกราคมนะคะ2569 นะคะก็คือเดือนหน้านะคะอ้อเปิดสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์นะคะเป็นรอบของเดือนมกราคมนะคะ2569 นะคะ เนาะใครสนใจสมัครเรียนได้รูปแบบการเรียนก็คือจะเรียนผ่านออนไลน์นะคะสอนสดผ่านออนไลน์แล้วก็ สามารถกลับมาเรียนทบทวนซ้ำๆในกลุ่มปิดได้นะคะค่าเรียนนะคะจะอยู่ที่ 3,999 บาทนะคะเนาะวิธีการสมัครก็คือแอดไลน์มาหาแอดมินนะคะแล้วก็แจ้งว่าจองสมัครเรียนคือจองอยู่ที่ 500 ถึง 1,000 บาทก่อนได้นะคะแล้วส่วนต่างก็ค่อยชำระในวันใกล้เรียนนะคะสามารถเข้ามาขอดูตารางเรียนนะคะ detail รายละเอียดได้นะคะยังรับสมัครนะคะใครสนใจสมัครได้เลยนะคะการเรียนการสอนก็ค่อนข้างจะสอนให้ละเอียดนะคะที่สามารถ นำความรู้ไปประกอบอาชีพได้และการันตีถึงความแม่นยำนะคะในสิ่งที่จะถ่ายทอดให้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะสิ่งที่ไพ่อยากบอกกับคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะในส่วนของไพ่เล่าเรื่อง EP นี้นะคะ Justice ขึ้นมานะคะ7เหรียญคุณกำลังรู้สึก เหนื่อย รู้สึกท้อรู้สึกสิ้นหวังใช่ไหมมันเป็นพลังงานของความรู้สึกเหนื่อยกับการต่อสู้ นะคะ หลายคนคาดหวังอยากให้กระแสการเงินดีขึ้นอยากให้มีรายได้อยากให้มันมี ขยับมากขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้เห็นวี่แววไหมคุณอาจจะรู้สึกไปแบบนั้น สำหรับในตรงนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ การเงินนะคะกำลังจะเข้ามานะสิ่งที่มัน โดนกดเอาไว้โดนหยุดเอาไว้นะคะ หลักๆ EP นี้เป็นเรื่องของการเงินชีวิตความเป็นอยู่ นะคะ โอ้โห จะบอกว่ายังไงดีพลังงานของพวกคุณน่ะ โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างรายได้นะ หาเงินเก่งมากนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีนะคะ มองโลกในแง่ดีมากเลย นะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นพลังงานของการโดนกดดวงชะตาเอาไว้อะค่ะ โดนปิดกั้น โดนขัดขวาง โดนควบคุม หรือมีการกดดันคุณนะคะ กดดันบีบคั้นคุณผ่านในเรื่องของการเงินนะคะ มันเป็นลักษณะของคน3คนที่รวมหัวกันในการกลั่นแกล้งคุณ เหตุเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณสวยกว่า เพราะคุณดูดีกว่า เขาก็ไม่อยากให้คุณมีเงินน่ะ ถ้าคุณมีเงินเดี๋ยวคุณก็จะเข้าคลินิกความงาม ไปทำสวย ไปเสริมหล่อ ไปทำอย่างนั้น ไปทำอย่างเงี้ย มันเป็นการแอบทำอะไรลับหลังนะคะ มีอยู่คน3คนนะคะ รวมหัวกันในการทำร้ายคุณ กลั่นแกล้งคุณนะคะ ทำให้คุณแบบได้รับความเสียหายนะคะ มีร่างกายเสียหายด้วย รู้สึกว่าคุณเจออะไรมาหนักนะ แต่ทีนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีอะค่ะ คนชั่วก็คือคนชั่ว คนชั่วก็จะ วันหนึ่งก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ของเขาอะ ที่ที่คนชั่วเขาอยู่กันนะคะ คนดีก็ต้องอยู่ในที่ของคนดีนะคะ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ปกป้องดูแลคุณ คุณมีผู้คุ้มครองนะคะ แล้วเขากำลังจะช่วยเหลือคุณด้วย เขากำลังจะช่วยเหลือในเรื่องการเงิน เขากำลังจะเอาข่าวดีในหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่าดวงชะตาของคุณกำลังเปิดแล้วก็ได้ คุณมีเทวดาประจำตัว มีเทพประจำตัวหลายองค์นะคะ มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะคะ พลังงานตรงนี้ สิ่งที่คุณโดนมานะคะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยเนาะ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยอะค่ะ มันมีคนทำอะไรลับหลังคุณ ควบคุมบงการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขัดขวาง กลั่นแกล้งนะคะ กดดันคุณ บีบคั้นคุณ นะคะ มันเป็นเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นนะคะ กำลังฟื้นฟู ฟ้ากำลังจะเปิดให้กับคุณแล้ว สิ่งใดที่มัน อยู่ภายในบ้าน เป็นพลังงานที่มันไม่ดี ขัดขวาง การเจริญเติบโต ขัดขวางความก้าวหน้านะคะ สิ่งร้ายๆมันจะถูกตัดขาดจากคุณไปอะค่ะ แล้วพอถูกตัดขาดปุ๊บ กระแสการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ การเงินจะมีโอกาส จะมีช่องทาง คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นพลังงานทั้งของเพศหญิงและเพศชาย นั่นแปลว่าคุณมีเทพประจำตัวคุณมากกว่า1องค์นะคะ อาจจะเป็นเทวดา เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงลับ เป็นญาติพี่น้อง เป็นบรรพบุรุษก็ได้ นะคะ สิ่งที่คุณเป็นนะคะ อดีตชาติของคุณเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้ที่มั่งคั่ง เป็นผู้ที่ใจบุญด้วยพอเกิดมานะคะ มันก็เลยทำให้คุณได้โอกาสดีๆ อะไรต่างๆ นานาเยอะแยะแต่แล้วค่ะ การเงินของคุณไม่เข้าเลย นิ่งสงบนะคะ มันก็เลยทำให้คุณท้อไงว่า พยายามแล้วอะแต่ทำไมทุกอย่างมันเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้แค่นี้นะคะทำไมมันถึงไม่เติบโตทำไมมันถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณรอคอยมาด้วยความรู้สึกที่เหน็ดเหนื่อยมาก ขออนุญาตดูในตรงใบนี้ให้นะคะ คุณกำลังรอคอยจุดเริ่มต้นในชีวิตของคุณนะคะ รอคอยความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่มันก็มีมารมาขวางคุณเนาะ มีมารมาขัดขวาง มากลั่นแกล้งคุณนะคะ มาขวางมาปิดกั้นนะ แทนที่คุณจะได้รับสิ่งนี้ตั้งนานแล้วอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้สักทีนึงนะคะ เข้ามาไม่ได้นะคะ สำหรับในตรงนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกกับคุณนะคะ ขอดูสถานการณ์ก่อน ขออนุญาตเจาะลึกถึงสถานการณ์ที่คุณเจออยู่อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้นะคะ คุณมีคนที่มีความโดดเด่นมากอะชีวิตของคุณนะคะ คุณโดนคนใกล้ตัวหักหลังนะคะ คนใกล้ตัวที่คุณรู้สึกรัก ไว้วางใจมาก แล้วคุณเป็นคนที่โดดเด่น อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียงมาก มันก็มีคนหมั่นไส้ ความอิจฉาริษยา ในการกลั่นแกล้งคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่สุดท้ายคุณจะได้ชีวิตของคุณคืนกลับมานะคะ คุณจะได้ความสุขของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกท้อนะคะ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่คุณระแวง ไม่อยากจะไว้ใจใครนะคะ ความเป็นจริงมันก็น่าระแวงอยู่นะคะ เพราะทุกคนมองคุณเป็นเห็นผลประโยชน์ไปหมดเลย นะคะ ฉาบฉวยในจังหวะที่คุณกำลังเดือดเนื้อร้อนใจก็ได้นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ เหนื่อยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ท้อนะคะ ท้อและรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาบอกว่ายังไงมันก็เปลี่ยนนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาในแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ อะไรที่มันเป็นวิบากกรรมอะค่ะ The Devil นะคะ เป็นมาร เป็นคนชั่ว เป็นคนที่ขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ จะถูกดับล้างทำลายหมดเลยอะค่ะ จะถูกตัดสิ้นหมดเลยนะคะ เยอะแยะมากเลย แต่ว่าครูเห็นหลักๆอะพลังงานของคน3คนนะคะ คน3คนนะคะ เดี๋ยวดูซิ คนที่เขาทำร้ายคุณเขาจะได้รับอะไรบ้างไหมอะ มันแย่มากนะคะ ชีวิตคนเราถ้าติดขัดในเรื่องการเงินชีวิตความเป็นอยู่นะ มันไม่สบายใจ มันทุกข์นะคะ แล้วพวกเขาจะได้รับเวรกรรมอะไรอะคะ กับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ ครอบครัวกำลังแตกพังนะคะคนในครอบครัวหรือคนที่เขารักอะค่ะ กำลังได้รับ เรื่องราวแย่ๆในชีวิตนะคะเป็นการโดนลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ เขาลงโทษแบบไหนโดนจับกุมกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างผิดกฎหมาย มันก็ทำให้เขาไม่สามารถจะสมัครงานที่ไหนก็ได้กลายเป็นคนเล่ร่อนกลายเป็นคนไม่มี ความลงหลักปักฐานอะไรได้นะคะเขากำลังทุกข์ใจกับคนในครอบครัวกับคนที่เขารักครอบครัวกำลังแตกร้อนนะคะร้อนเป็นไฟเลยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะเรามาดูกันต่อ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ คุณจะหลุดพ้นทุกอย่างได้ไหมภายในเดือนนี้นะคะ คุณจะสามารถหลุดพ้นไปได้หรือเปล่า ผ่านพ้นไปได้ค่ะแต่ตัวคุณดูไม่คาดหวังอะไรแล้วนะคะ คุณเหนื่อยคุณท้อคุณไม่มีความหวังกับการตั้งความคาดหวังอะค่ะ นะคะประมาณว่าจะมาก็มาความโชคดีอะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วมันเป็นความรู้สึกสิ้นหวังในมุมของคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของความอ่อนล้านะคะแต่สุดท้ายอะค่ะในวันหนึ่งนะอนาคตอันใกล้ๆเร็วๆนี้คุณจะได้เจอครอบครัวที่อบอุ่น หรือหมายถึงคู่รักคนรักนะคะคนที่จะปกป้องคุณนะคะคนที่จะเป็นทุกอย่างให้กับคุณเป็นความสุขให้กับคุณแล้วเขาจะปกป้องมากมากชนิดที่ว่า เขาจะดูแลคุณอย่างดีและก็คุ้มกันคุณนะไม่ให้ใครมายุ่งกับคุณไม่ให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวคุณก็ได้นะคะคนคนนี้จะรักคุณมากเลยนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้าหวัง นะคะคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวัง ในเรื่องของความสุขต่างๆนะคะตอนนี้คิดมากเรื่องการเงินเนาะ รู้สึกวิตกกังวลเพราะว่ามันเงียบผิดปกตินะคะรายได้มันเงียบผิดปกติมากนะคะเขาก็บอกว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตรงนี้ เขาจะช่วยเหลือคุณนะคะนะจริงๆก็เห็นหลักๆอ่ะมีทั้งเพศโดยอดีตอะค่ะเพศหญิงช่วยเหลือคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ปัจจุบันนี้จะเป็นเพศชายซะมากกว่าพลังงานของเพศชายจะควบคุมทุกอย่างให้อะนะคะเนี่ยเป็นคิงถือดาบอยู่นะคะนั่นแปลว่าควบคุม หรือว่าเร่งดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาให้คุณได้ไวขึ้นนะคะหรือปลดล็อกปลดเปลื้องสิ่งที่ มันเป็นพันธนาการนะคะ นะคะตอนนี้คุณไม่ไว้ใจใครเลยนะคุณเหนื่อยมากนะคะมีแต่คนคอยทำร้ายคุณเอาเปรียบคุณนะคะกลั่นแกล้งคุณนะคะ ขออนุญาตดูนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับพวกคุณคะ เขาบอกว่า คุณจะสบายค่ะ เดี๋ยวคุณจะสบายใจนะคะ อาจจะนับไปอีก7วันคุณอาจจะหลุดพ้นจาก เรื่องความทุกข์บ่วงความทุกข์หรืออะไรบางสิ่งที่บางอย่างที่คุณรอคอยมานานนะคะ คุณรอจริงๆนะ แล้วมันก็คาดเคลื่อนอะแทนที่จะได้แล้วก็คาดเคลื่อนไปคาดเคลื่อนมา เพราะมีมารมาตัดหน้า แต่ท้ายที่สุดอะคุณจะได้รับความโชคดีจริงๆ เงินระดับ10เหรียญอะตอนนี้คุณหมุนเงินมากเลยค่ะทุกคน นะคะ คุณหมุนมาก เดี๋ยวคุณจะมีความสุขเนาะ การเงินของคุณจะดีนะคะ มันก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะเป็นลักษณะของการดับสิ้นจบสิ้นนะคะ กับการโดนหักหลัง กับการโดนกลั่นแกล้งนะคะ คุณโดนเยอะมากกับสิ่งที่เจออยู่นะคะเนาะ บางคนคือทุกข์ใจเรื่องการเงินนานนานมากนะคะ มาทีนี้ มาดูสิ่งที่ไพ่อยากขยายความบอกกับพวกคุณนะ ความหมดทุกข์หมดโศกนะคะ หมดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกาะนะคะ เกาะตามดวงชะตาคุณ ปิดกั้นคุณนะคะ หมดนะคะ ชีวิตของคุณมันจะไม่ยากแล้ว มันจะไม่เหนื่อยไม่หนักแล้วนะคะ มันจะง่าย มันจะเบานะคะ ทุกอย่างจะโล่งโปร่งนะคะ เปิดถูกเปิดทาง การให้กำเนิด อาจจะหมายถึงการตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ ซึ่งเป็นเด็กมีบุญญาธิการสูง มาเกิดกับคุณแล้ว คนนี้แหละค่ะ เด็กคนนี้แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้นะคะ เปลี่ยนทำให้คุณหลุดพ้นออกจากเรื่องแย่ๆ เรื่องราวร้ายๆนะคะ ให้หลุดออกทั้งหมดเลยนะคะ หรือเป็นพลังงานการก่อกำเนิดสิ่งใหม่ๆนะคะ ครูอ้อเห็นว่าคุณจะได้อยู่ในที่ที่มัน สะอาดบริสุทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ความบริสุทธิ์ของคุณน่ะ หรือพลังงานของเด็กทารกคนนี้ที่ว่ากำลังจะมาเกิดนะคะ เป็นพลังงานที่บุญบริสุทธิ์มากๆ จะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะให้คุณพ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชีวิตของคุณนะมันจะถูกยับยั้งเอาไว้ได้ พลังงานด้านมืดจะถูก ยับยั้งควบคุมสกัดเอาไว้ได้นะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากเลย พรสวรรค์ในการทำงานอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็โดนพลังงานด้านมืดปิดกั้นขัดขวางไว้นะคะ เนาะ ฉุดรั้งคุณทำให้อย่างที่บอกเลยว่าการเงินมันไม่ฟื้นเลยอะค่ะ มันนิ่งมาก นะคะ ติดนะคะ ติดขัดมากเลยขอให้คุณตั้งสติดีๆ โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องกังวลไปกับอนาคต แล้วก็ไม่ต้องทุกข์กับเรื่องที่เคยเกิดมาแล้ว มันเป็นความทุกข์ที่เปล่าประโยชน์นะคะ เพราะมันผ่านมาแล้วเราแก้ไขไม่ได้ เราจงอยู่กับปัจจุบันนะคะ โฟกัสว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังวางแผนอะไรอยู่ นิ่งอยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วคุณจะผ่านสิ่งนั้นไปได้ง่ายขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะการนั่งสมาธิเพื่อสร้างฐานบุญให้กับตัวเองนะคะ ตรงนี้สำคัญมากที่จะทำให้ชีวิตของคุณฟื้นฟูขึ้น ดีขึ้น สะดวกขึ้น สบายขึ้นนะคะ ยังไงก็ผ่านได้แน่นอนนะคะทุกคนคุณดูข้างบนสิคุณจะได้รับการประทานเงินจำนวนมาก ที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ นำมาดูกันต่อนะ คนที่เขาทำร้ายคุณน่ะ นะคะคนที่เขาทำร้ายคุณ เขาได้รับกรรมแบบไหนบ้างเมื่อกี้ครอบครัวแตกร้อนเนาะ ป่วยค่ะบางคนก็จะป่วยนะป่วยรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายเสียเงินไปกับการรักษาตัวนะคะ หรือว่าอาจจะเจอปัญหาเรื่องที่มันปัญหาชีวิตที่มันค้างคานะบางคนถึงระดับเสียชีวิตเลยก็ได้นะเดทคือแบบ อาจจะป่วยไม่สบายนะเขาอาจจะป่วยเรื้อรังอะจนไปถึงจุดนี้เลยก็ได้คือความเป็นเดทมันไม่ได้แค่หมายถึงการหมดลมหายใจไปจากโลกนี้อาจจะหมายถึงชะตากรรมที่หนักหน่วงชีวิตที่สิ้นหวังปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้าก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะพลังงานจะเกิดขึ้นนะคะในตรงนี้เนาะ เนี่ยทุกอย่างจะฟื้นนะคะคุณเป็นไพ่เจ้าหญิงนะคะคุณจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับความรักนะคะอย่างดีเลยถูกโอบกอดเป็นอย่างดีเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจะดีขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะจงอยู่กับปัจจุบันตั้งสติดีๆนะคะคุณจะได้รับทุกอย่างเลยที่มันเหมาะสมคู่ควรกับคุณคุณจะได้รับในด้านของความรักความไว้วางใจหรือว่า คนที่เขาหักหลังคุณน่ะนะคะตอนนี้เขาก็ไม่มีความสุขนะคะหลอนแล้วค่ะเขาอาจจะรู้ตัวแล้วว่าคุณรู้ตัวเนาะรู้สึกได้ว่าคุณรู้ตัวนะคะ เหมือนคุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเขาควบคุมอะไรคุณไม่ได้อะนะคะ แต่เวรกรรมมันไปตกที่ลูกเขานะถ้าเขามีลูกอะไปตกที่ลูกเขา อาจจะลูกเอาปัญหามาให้ปัญหาชีวิตมาให้แล้วเขาก็เกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจอะไรประมาณนี้นะคะในสิ่งนี้นะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่มันงดงาม สิ่งที่มันดีงามนะคะทุกอย่างนะพลังงานของพระราชาคนนี้นะคะบอกผ่านไพ่นี้มาว่า สิ่งที่คุณทุกข์อยู่นะคะมันจะมาลายหายไปเนาะยังไงก็ได้รับข่าวดีคนไม่ดีจะพ่ายแพ้หรือคุณจะหลุดพ้นจากปัญหาของความยากจนความติดขัดแล้วการเงินจะกลับมานะคะในเร็วๆนี้ด้วยทุกคนเนาะตอนนี้มันมีอะไรขวางอยู่เดี๋ยวก็พ้นนะคะเอาใจช่วยขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก่อนจากกันไปนะคะขออนุญาตฝากนะคะ สีผึ้งตัวนี้จะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะเป็นสีผึ้งสำหรับการเสริมเสน่ห์เสริมสร้างความมั่นใจดึงดูดความรักดึงดูดเนื้อคู่นะคะจัดโปรให้จากปกติ 499 บาทเหลือเพียง 399 บาทนะคะ นะมีพร้อมส่งนะคะตัวต่อมานะคะจะเป็นสีผึ้งเมตตามหานิยมนะคะสำหรับการค้าขายการทำงานเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเซลล์ขายบ้านขายรถขายที่ดินนะคะหรือคุณอาจจะทำงานเป็น ศิลปินดารานักร้องหรือการที่จะต้องพบปะเจอผู้คนนะคะ ตัวนี้เป็นพลังงานของเมตตามหานิยมนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ 299 บาทนะคะ มีของไม่เหลือไม่เยอะนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นสมเด็จพระนางพญานะคะ สมเด็จพระนางพญานะคะนะจะช่วยในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยขจัดภัยอันตรายอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็หนุนนำดวงชะตาของคุณให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 399 บาท แล้วก็แถมสีผึ้งนี้ให้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เหลืออยู่ 10 ตลับนะคะ ตัวนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นเบี้ยแก้นะคะ เป็นเครื่องรางในการช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์อะไรต่างๆนะคะ ดับล้างสิ่งไม่ดีและสะท้อนสิ่งไม่ดีคืนกลับไปหาคนที่คิดร้ายกับคุณ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 399 บาท แล้วก็แถมสีผึ้งตัวนี้ให้เช่นเดียวกันนะคะ เนาะก็มีของพร้อมส่งนะคะ รวมไปถึงใครสนใจที่จะสมัครเรียน ก็สอบถามรายละเอียดได้ทักได้เลยนะคะ เปิดรับสมัครแล้ว เจอกันนะคะทุกคนขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ